ชาวมายาสร้างวัดสูงตระหง่านและพระราชวังอันวิจิตรงดงามในป่า ของอเมริกากลางและแมกซิโกตอนใต้ ก่อนการพิชิตของสเปนในช่วงต้นศตวรรษ 1500 แต่ความงดงามของสถานที่แห่งนี้กลับมีสิ่งที่น่าทึ่ง น่ากลัวและน่าสยดสยองมากมายซ่อนอยู่ จะเป็นอะไรนั้นเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ในปี 1988 ยูเนสโกประกาศให้เมือง Chichen Itza เป็นเมืองมรดกโลก และเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปี 2007 วัด Kukulkan ก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกร่วมสมัย วัด Kukulkan ที่มีชื่อเสียงหรือที่เรียกว่าเอลคาสติโอตามชื่อของผู้พิชิตชาวสเปน ถือเป็นหนึ่งในสถานที่หลักของเมือง Chichen Itza ที่มีความสูงถึง 30 เมตร ซึ่งภายในนั้นมีห้องสำหรับสังเวยมนุษย์ การสร้างของพีระมิดแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำทางคณิตศาสตร์ เรขาคณิต อะคูสติก และดาราศาสตร์ รวมถึงวิถีโคจรของดวงอาทิตย์อีกด้วย โครงสร้างของวัดนั้นมีบันไดถึง 365 ขั้น หนึ่งขั้นหมายถึง 1 วันของปี สี่ด้านของวัดแต่ละแห่งมี 91 ขั้น และแท่นบนสุดสร้างจนถึงขั้นที่ 365 การสร้างปฏิทิน 365 วัน ถือเป็นหนึ่งความสำเร็จของวิทยาศาสตร์มายา และสิ่งที่น่าทึ่งมากกว่านั้นก็คือ 1 ปีจะมีสองครั้งในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง ที่ดวงอาทิตย์โคจรรอบเส้นศูนย์สูตร ทำให้มีกลางวันเท่ากับกลางคืน แล้วทำให้เกิดเงาตกลงบนพีระมิดในรูปคล้ายงู 3 ชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน งูเงาดำตัวนี้จะเดินลงบันไดไปรวมกับหัวงูหินที่ฐานของบันไดใหญ่ที่อยู่ด้านข้างของพีระมิด ทักษะทางดาราศาสตร์ของมายามีความก้าวหน้ามากจนสามารถทำนายสุริยุปราคาได้ และโครงสร้างหอดูดาวที่น่าประทับใจและซับซ้อนยังคงมีให้พูดถึงจน ณ ปัจจุบัน ในเมืองที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ มีแหล่งน้ำถาวรเพียงแค่แห่งเดียวที่เรียกกันว่า ซิโนเดส ซึ่งเกิดจากการยุบตัวลงของแผ่นดินขนาดใหญ่ แล้วเกิดเป็นบ่อน้ำขึ้นมา แหล่งน้ำแห่งนี้ ชาวมายันเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์และเป็นประตูเข้าสู่ยมโลก นักบวชมายาในเมืองชิเคนอิซาในคาบสมุทรยูกาทาน ได้เสียสละเด็กๆ เพื่อขอฝนและความอุดมสมบูรณ์จากพระเจ้า ด้วยการโยนพวกเขาลงในส่วนที่ลึกที่สุดของแหล่งน้ำแห่งนี้ ทั้งที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งถือเป็นการเสียสละเพื่อบูชาต่อเทพเจ้าแห่งสายฝนที่อาศัยอยู่ก้นบ่อ นักโบราณคดีที่ชื่อว่า เกียริโม ดีแอนดา จากมหาวิทยาลัยยูกาทาน ได้ดำน้ำลงไปในแหล่งน้ำแห่งนี้ เพื่อค้นหาอัญมณีและกระดูกของชาวมายัน ต่อมาเขาได้ค้นพบโครงกระดูกที่มีถึง 127 ศพที่ด้านล่างของบ่อน้ำแห่งนี้ และพบว่ากว่า 80% เป็นเด็กผู้ชายที่มีอายุระหว่าง 3-11 ปี และอีก 20% ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว และเขายังค้นพบเครื่องประดับและวัตถุล้ำค่าอื่นๆ ที่เหยื่อเหล่านี้สวมใส่ในชั่วโมงสุดท้ายก่อนเสียชีวิตอีกด้วย นักโบราณคดีท่านนี้ยังกล่าวอีกว่า เด็กๆ มักถูกโยนโดยที่มีชีวิตอยู่ไปที่หลุมศพของพวกเขา เพื่อเอาใจชาร์ก เทพเจ้าแห่งสายฝนของชาวมายัน เด็กบางคนถูกถลกหนังหรือผ่าตามพิธีกรรมก่อนนำไปถวายแด่เทพเจ้า ก่อนหน้านี้นักโบราณคดียังเชื่ออีกว่า หญิงสาวพรหมจารีก็เป็นอีกหนึ่งเหยื่อที่ถูกนำมาใช้ในการสังเวย เพราะพวกเขาค้นพบซากศพซึ่งมีอายุตั้งแต่ราว 850 AD และยังพบอีกว่าเครื่องประดับที่พวกเขาใส่นั้นทำมาจากหยก นักโบราณคดีกล่าวว่า เป็นเรื่องยากที่จะระบุเพศของโครงกระดูกก่อนที่พวกเขาจะโตเต็มที่ แต่เขาเชื่อว่าหลักฐานทางวัฒนธรรมจากตำนานมายันจะบ่งชี้ว่าเหยื่อวัยเยาว์เป็นเพศชายจริงๆ การบูชายัญของมนุษย์ในวัฒนธรรมมายาด้วยเลือด ถือเป็นการถวายอาหารเลี้ยงเทพเจ้าตามพิธีกรรม เพราะเลือดถูกมองว่าเป็นแหล่งอาหารอันทรงพลังสำหรับเทพเจ้ามายา และการเสียสละของสิ่งมีชีวิตนั้นเป็นเครื่องบูชาที่ทรงพลัง การเสียสละชีวิตมนุษย์ถือเป็นการถวายขั้นสุดท้ายแด่พระเจ้า การอุทิศโครงการก่อสร้างสำคัญๆ หรือการขึ้นครองราชย์ของผู้ปกครองคนใหม่ จำเป็นต้องมีเครื่องเซ่นสังเวยมนุษย์ การเสียสละของกษัตริย์ศัตรูเป็นเครื่องบูชาที่ล้ำค่าที่สุด การเสียสละดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการตัดศีรษะของกษัตริย์เชลยในพิธีการ การเสียสละโดยการตัดหัวแสดงให้เห็นในศิลปะมายายุคคลาสสิก และบางครั้งเกิดขึ้นหลังจากที่เหยื่อถูกทรมาน ถูกทุบตี ถลกหนัง ถูกเผา หรือแยกชิ้นส่วน การเสียสละโดยการตัดหัวจะถูกบันทึกเป็นภาพนูนต่ำ นูนสูงที่ชิเคนอิซะ การตัดหัวได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่ยุคโอลเมก ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการให้เกียรติต่อพระเจ้า หรือผู้ปกครอง ศีรษะยังใช้สำหรับประดับประดา หรือเพื่อข่มขู่ศัตรู ระหว่างยุคคลาสสิกตอนปลาย เรายังเห็นศีรษะที่ผูกติดกับผ้าโบกศีรษะและเข็มขัด ซึ่งปรากฏบนฝาผนัง ศีรษะที่ถูกตัดขาดยังเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางการเกษตร การเกิด การเจริญพันธุ์ และการตาย โดยที่ภาพบนผนังแสดงให้เห็นว่า เทพธิดาแห่งข้าวโพดอ่อนถูกสังเวย หัวของเธอถูกฟาด และหัวใจของเธอถูกควักออกจากอกแล้วนำไปตากแดด การควักหัวใจสำหรับการบูชายัญถือเป็นการแสดงออกทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่มายาโบราณ การควักหัวใจที่ยังคงเต้นอยู่ หรือการเผาตัวเองในบางครั้ง ถือเป็นการเซ่นไหว้และเป็นมื้ออาหารที่ยิ่งใหญ่สำหรับเหล่าทวยเทพ รูปแบบที่พบบ่อยที่สุดของการเสียสละของมนุษย์คือ การควักหัวใจที่มักจะเกิดขึ้นในลานของวัด หรือบนยอดอุโบสถ เครื่องบูชาถูกถอดและทาสีเป็นสีฟ้า ซึ่งเป็นสีที่แสดงถึงการเสียสละ ผู้ที่ถูกเลือกจะถูกทาตัวเป็นสีฟ้าด้วย และถูกนำไปที่เหนือเครื่องบูชา ซึ่งมีลักษณะเป็นหินนูน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะใช้มีดสังเวย ซึ่งทำมาจากหินเหล็กไฟ ตัดไปตรงกระดูกซี่โครงใต้อกซ้ายของเหยื่อแล้วดึงหัวใจที่ยังเต้นอยู่ออกมา แล้วส่งหัวใจไปให้เจ้าอาวาสหรือซิลานที่ทาเลือดอยู่บนรูปเทวรูปของวัด และหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะโยนศพลงบันไดพีระมิดไปที่ลานด้านล่าง ซึ่งมันจะถูกถลกหนังโดยผู้ช่วยนักบวช ยกเว้นที่มือและเท้า จากนั้นชาวซิลันจะถอดชุดสำหรับพิธีกรรม และแต่งกายด้วยผิวหนังของเหยื่อผู้เสียสละ ก่อนที่จะแสดงการเต้นรำตามพิธีกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ของชีวิต หากเป็นนักรบผู้กล้าที่โดดเด่นซึ่งได้รับการสังเวยแล้ว ศพก็จะถูกหั่นเป็นชิ้นๆ และชิ้นส่วนต่างๆ จะถูกกินโดยนักรบและผู้ยืนดูคนอื่นๆ พวกสัตว์ก็ถูกใช้สังเวยบ่อยครั้งเช่นกัน โดยสัตว์ที่ถูกใช้เช่น นกกระทา ไก่งวง กวาง และสุนัข นอกจากนี้ยังมีหลักฐานการเสียสละของเสือจากัวร์ ซากศพของพวกเขาทำให้นักวิจัยเชื่อว่า พวกเขาถูกนำมาใช้สำหรับพิธีศพของผู้นำที่ยิ่งใหญ่หรือในโอกาสอื่นๆ
Subscribe, subscribe, subscribe.